น่าจะ3 เดือนนะนางเอก เด็ดได้
ฮะ นางเอกรับมันก็ลงต่อ
อยากได้
3 เดือนนะ
ไปสลูกเก็บของไปด้วย
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพูดไปพูดมาชี้แจง
ไม่ได้ ถ่ายมาตรง
คือเอาออกมันกลับได้อยู่
เป็นแนวตั้งกลับมันกับ
มันก็จะเป็นอันน้อยๆเออถ้าเอาไป
แต่ใหญ่มันอยู่วงนี้เตอร์อันของนายะตาย่านค่ะ โดยเฉพาะนางเอกเบียร์ค่ะ
บอบางคนลงกิบปึ๊บจักเบิงมาเบิงคอมเมนต์แล้ว
เออ
ข่อยจะไม่ได้ไปเตะบอลมานะเตะบอลเก่งมากอ้าว ไปเตะบอลตั้งแต่ตอนเลย
บูลลี่อีกแล้ว
ทำไมถึงเตะบอลกันมาอีกแล้ว
ไม่สู้นะ ไม่สู้ คอมเมนต์ไม่สู้อันนี้นะ
อันไหน
มันหลังเธอก็
ยังไม่ได้ดูเลยไลฟ์แล้ว
นี่เจ๊ นี่เจ๊ใครมันฮะพี่ช้างเสียงดีมากเลย
อะไรอะไรก็แล้วแต่ไลฟ์ไปก่อน
พี่ช้างแล้วผอมลงเยอะเลย
ว่าเตะบอลใช่ไหมมันหลังต้องชี้แจงว่าไม่ได้เตะบอลเตะปาก
โอ้ยว่าคอยเป็นว่าสร้างเป็นไอ้แซ่มาสั่น
สร้างมาเซ็กสาวทุกวันเลยนะ
โอ้ คนละคนเลยน้อง อันนี้ซอส
ประเด็น
ซอโซ
คอมเมนต์มาไหลมาว่ากันไหลไหลล้วนเลยพี่ช้างผอมลงเยอะเลยนะ
เออ
ไปคือเสียงพวกใหญ่คือพี่หลง
เดี๋ยวกัน
เอาข่อยมันหลาย
ภูมิใจว่าเขาช่วงจะเป็นสร้าง
ภูมิใจ
ข่อยหลายเสียงได้
เสียงไหน
ฮะ
เสียงไหน
ว่าไปเสียใจเนี่ยมันจำไข่ไม่ได้ดิแม่ เสียใจ
ภูมิใจมา
เดี๋ยวมาลงเรืออะไรเนี่ย
จังไรล่ะ
พี่ช้างเสียงเหมือนนิวมุกดาเลย
ไม่ได้ว่าทุกคนจะเป็น
ลืมเบิ่ง
นี่จะพุ่งถ้าจะลองจะติดพี่น้องจะมาได้โอ้ยทำไมเสียงดีจังจริงๆเดี๋ยวก็มี คอมเมนต์แล้ว
โอ้
ล่าซะล่าซะอีเลียกับแหบมาล่าซะพักผ่อน
บอลลูนโบ
นี่รุ่นนี้
จะไม่อยากผีตื่น
เสียงบอลก็ได้เด้เสียงบอลก็ได้เด้ เสียงบอลจั่วก็ได้เด้
รุ่นเขาเป็นพวกเขา
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความแบบ
พี่พ่อแม่ไม่ต้องซี
ยินดีน้ำหนก
ดอกนี่นะ
เจ้าสาวลู
มือดันมีไปสินะแล้วมาบ่เอาบ่ได้ตัวตรงนี้ที่ไหนยังตอกนั่นแหว
<laughs>
แซมบ่ได้ มันเขา บ่ได้อารมณ์เพลงบ่ได้บ่น้อง อารมณ์เพลงบ่ได้น้องเดี๋ยวบ่ไงเดี๋ยวบ่ไง หนึ่งมันเขา จึงเมา เรา สิ
เจ้าดีๆเด้อ เจ้าดีๆเด้อ
กะคงมันอายบ่ได้ น้องบ่ได้แต่ว่าไงแต่ว่าไงเด้อบ่นอนเลยตอนนั้นเมื่อวันที่ไป cover นั่นเพิ่นบ่รับบ่นอนไปขึ้นเสียงบ่ได้ไปยืนเมา
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดบอก
เอออยู่อ้าย
บ่สวยแม่จักรพันธ์โอ้ยแม่มานี่วะ
อ้าว
แม่จักรพันธ์เสีย
แม่จักรพันธ์เดี๋ยวเดี๋ยว
มาสวยแม่มันเลย
จริงเหรอ
จากไหนจากไหน
หมอหวานก็ดีหมอหวานก็ดี หยอดน้ำตาลหยอดน้ำตาล คือตรงมันอ่ะ
ฮะ
นี่ ตรงมันอ่ะลง
เอาเอา
เรียนมาวัน
เป็นเข้า ยืนเมาก็คงไม่ได้
จืนว่าแม่ยืนเด้
เมื่อไรเมื่อไรก็
นี่แล้วนี่คือคัก
จืนนึงเลย
อันนี้คือคักคือแม่นคัก
ยัง
มือเช้า
ก
ระซ้อเสียง
หัวจนเจ็บข้อหมดแล้วเนี่ย
เมา มันอาย มือเช้า
มาซื้อๆใจไม่หน่อยแต่ใหญ่วง
เดี๋ยว
ไอ้ยืนห้อง
เสียงมึงไปใส่แบบ
น้ำตา
ไม่ได้ร้องเพลงน้ำเขา
ไม่ได้ลองมัน ไอ้ถูกเอ๊ะ มาพี่เดี๋ยวพวกไม่ครับเอามาพี่นะพวกยืนนึงเนอะเดี๋ยวบอลไม่ต้องยืนนึง พี่เราพวกยืนนึง เรายืนนึงมันเขา
ยืนได้ไหมคะเสียงว่ายังมี
เรายืนนึงมันเขา
เลยยืนหนึ่งน้อยมันโข
พอพี่เตะ
ยืนเมา น้อแม่นอ่า
เสียงพระเอกมา
ฮะ
พระเอกมา
โอ้ยเหี้ยไปแจกเต็มรักเลยตอนนี้
เอาเสียงพระเอกมา
ดาวมันดอน
ฮะ มากไหน
มากลูก
มากกีฬาพัฒน์หรือว่ามากไหน
มากมากพญาวี
มาวงศิลป์ ยืนหนึ่งเป็นเขา
น้ำป่าอยู่ใส่วะ
เมื่อเจ้าแขนป้อนกาย ไอ้ยืนร้องไห้น้ำตา
โลมากเสียงเป็นยังสี่ดี
ฮะ
พระพยอม
ยืนหนึ่งเป็นเขา
โอ้
ใส่ทำนองเด็ เสียงร้องพ่อใส่ทำนองเด็
เราไปย่อมปะ ยืนหนึ่งแม่นพ่อนะโยม ยืนเมานี่มันอายนะโยม
เอา เป็นหยังกว่านี่ อันสิยอดมือเดียวให้มันเต็มเลยบ่ เธอได้พี่
อย่าเพิ่งใส่ก่อนแล้วค่อยเต้นนะแม่เป็นอันนั้นนะแม่ เออ บอกคือหุ่นยนต์เลย บอกคือหุ่นยนต์เลย
ดาวมาดอนดาวมาดอน
เอาไปเร็วอันหนึ่งสองสาม
บ่ได้จะได้
ดาวมาดอนบอก
นี่ได้ร้อยกว่าแล้วสุ20
มองไปแล้ว
ปั๊บปั๊บ แบกไปแล้ว
เข้าไปเบิร์แล้ว
กลับแล้วนะครับ
เอาน้องมานะดู
เนี่ย ผมออกว่าได้
ไหนวะ
เอาทำไมความกัน
ตายไปไม่ได้เนาะ
น้องมานาเอา
น้องแม่นข้าว
ยันหนักเลยไม่มาละยันหนัก
โอ้ยเป็นหยังอีกนี่
สวัสดีค่ะอุ้ยใช้ไอโฟนอะไรอ่ะ
13
เหมือน14เลยเนาะ
สีเขียวมันมีแค่ 13
สวยนะ บ๊ายบายนะ
จ้ะ
น่ารักไหมน่ารักไหม
12ได้มาแรงแล้ว
เอาอันนี้
พี่จัวพี่คนไปหาสนุกพี่เปา
เอาอันนี้
โอ้ยไอ้เนี่ยมันคือบุ๊บมันบุ๊บเลยนี่มัน
ว่ายังไงนางเอกตัวปลอม นางเอกตัวปลอม
นางเอกตัวปลอม
ไอ้วัดถามหาบอกบทอยู่สมมติสิเรียนบทนี้ก็ไม่กูเรียนไอ้วัดมา
ไม่ยากดอก
โอ้ยเป็นวัดผมเอาคลิปบ้านในลงอยู่แบบนี้ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากข้อมูลคำเตือนย่ำมาเศร้านะครับผม ฝากปอยแม่กดไลค์น้ำในเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ให้น้องแม่สำหรับบรรยากาศฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ